สิ่งนี้เป็นความผิดปกติทางการรับรู้จนทำให้เกิดความสับสน และสิ่งนี้ส่งผลให้เกิดความเชื่อที่ผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริง มาร่วมไขคำตอบสร้างความเข้าใจเสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ Keyword เปิดโลกคำศัพท์ รับมือภัยไซเบอร์ จากที่เกริ่นไว้ตอนต้น คุณผู้ชมพอจะทายคำศัพท์ปริศนาที่ขึ้นอยู่บนจอนี้ได้ไหมครับ ตัวอักษรที่กำลังสลับกันอยู่นี้มาจากคำว่าอะไร ได้คำตอบแล้วใช่คำเดียวกับเราหรือไม่ เรามาฟังเฉลยกัน คำนี้คือ hallucination ที่แปลว่าอาการหลอน การเห็นภาพหลอน โดยวันนี้เราจะมาพูดถึงอาการหลอนที่เกิดขึ้นจาก AI นั่นก็คือ AI hallucination
AI Hallucination นะคะ หรือว่าเราเรียกง่ายๆว่า AI หลอนก็ได้ค่ะในภาษาไทยนะคะ ฟังแล้วก็จะดูเหมือนเอ๊ะเราถูกผีหลอกหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ มันก็คือการที่เราถูกหลอกจากข้อมูลที่ AI มัน generate ให้เราค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าระบบของ generative AI เนี่ยมันก็คือการใช้แบบ large language model เนาะ LLM ซึ่งเป็นการแบบมีข้อมูลเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วก็ train machine เนี่ยให้มันเรียนรู้ข้อมูลเหล่านี้ แล้วมันก็จะได้มีความสามารถที่เวลาที่เราป้อนคำสั่งอะไรบางอย่างไป มันจะสามารถ generate สิ่งนั้นกลับมาให้เราได้ค่ะ ซึ่งไอ้ large language model เนี่ยมันใหญ่มากนะคะ ในการที่จะ generate ก็กวาดข้อมูลมาไว้เยอะแยะเลย แต่ปัญหาก็คือว่าถ้าข้อมูลที่ถูก train AI นั้นน่ะมีความ bias เช่น มีความไม่เป็นกลาง หรือว่ามีข้อมูลด้านเดียวเยอะกว่าด้านอื่นๆเนี่ยค่ะ เวลาที่ generate ออกมาก็จะมีความอคติในข้อมูลนั้น ซึ่งมันก็จะมีข้อมูลที่ผิดพลาดได้
อาการหลอนของ AI ที่เกิดขึ้นนั้นอาจมีหลายรูปแบบ
หลอนแบบแรกก็คือข้อมูลผิด ถามว่าคนนี้คือใคร ปรากฏขึ้นมาแล้วข้อมูลนี้คือไม่ใช่ของเขาเลย เช่นแบบเรา search ชื่อตัวเองลงไปแล้ว บอกฉันจบจากที่อื่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาอย่างอื่นใส่มาให้เรา มันก็กลายเป็นไม่เป็นความจริง อีกแบบหนึ่งที่น่ากลัวขึ้นมาอีกก็คือว่าสร้างใหม่ขึ้นมาค่ะ เช่น มีศาสตราจารย์ท่านหนึ่งเนาะที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆเขาก็รณรงค์เกี่ยวกับเรื่องของการไม่ให้เกิดการล่วงละเมิดทางเพศ พอเราคีย์ชื่อศาสตราจารย์คนนี้เข้าไป AI มันก็ไปจับว่าเขามีอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องล่วงละเมิดทางเพศด้วย แล้วก็ generate ออกมาว่าศาสตราจารย์คนนี้เคยล่วงละเมิดทางเพศนักศึกษาในการไปเที่ยวทริปนี้ ซึ่งทริปนั้นไม่เคยเกิดขึ้น แล้วก็ไม่เคยทำเหตุการณ์นั้น แต่สิ่งที่จริงคือเขาเป็นคนรณรงค์เรื่องนี้ อันนี้คือการจับแพะมาชนแกะแบบมั่วๆ
และยกระดับความหลอนในอีกรูปแบบที่น่ากลัวขึ้น
อีกอันนึงก็จะเป็นลักษณะของแบบเกินจริงไปเลย แล้วเรามันดูว่าแบบเฮ้ยมันดีเวอร์ ดีเวอร์หรือแบบน่ากลัวเวอร์เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเกิดในเวลาที่เราอยากให้ generate ไอเดียให้เรา เช่น เราบอกว่าไหนลองทำแผน marketing ให้เราสักอันหนึ่งซิ แล้วมันก็ generate ข้อมูลมาเยอะแยะมากเลยจนรู้สึกโอ้โห มันมีคนทำแบบนี้ได้จริงเหรอ ซึ่งอาจจะทำไม่ได้จริงแบบนั้น 100%ก็ได้ เพียงแต่ว่าเขาหยิบข้อมูลจากหลาย ๆ ส่วนมาประกอบกันเป็นจิ๊กซอว์ให้เราอะจนเรารู้สึกว่า โอ้โห เจ๋งมากเลย แต่อาจจะไม่เคยมีใครทำ marketing campaign แบบนั้นมาก่อนก็ได้
และแบบนี้เราจะสามารถรับมือกับอาการ AI Hallucination ที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
AI เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ดีมากนะในการล่นระยะเวลาในการทำงานบางอย่าง แล้วก็คือเป็นผู้ช่วยที่ดีของเรา แต่ว่าเราต้องรู้จักว่าเราจะใช้งานเขายังไงหนึ่งคือเราเข้าใจมันเนาะว่าเราจะคุยกับมันยังไง ใช้คำสั่งอะไร 2 ก็คือเราจะเช็คข้อมูลตรวจสอบอีกชั้นหนึ่งนะคะว่าข้อมูลที่เขา generate ให้เราเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า มีบริบท context ที่ถูกต้องไหม แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือ final product ที่มันจะออกมาเนี่ยก็ต้องผ่านมือเราอีกหนึ่งครั้ง เขาทำขั้นตอนทั้งหมดมาให้เราและเรามาตกแต่งมันให้ถูกต้องและสวยงามที่สุดตามเป้าหมายของเราฉะนั้น AI อยู่ในกระบวนการได้ แต่มนุษย์ต้องดูแลมันนะแล้วก็ใช้งานมันโดยที่เราเป็นผู้สั่งมันค่ะ
AI หรือปัญญาประดิษฐ์ถือเป็นเครื่องมือที่มีบทบาทมากขึ้นในปัจจุบัน ด้วยความสะดวกรวดเร็วในการใช้งาน แต่ก็ยังคงเป็นเครื่องมือที่อาจมีข้อผิดพลาด หรืออาการหลอนอย่าง AI Hallucination ที่เราคุยกันในวันนี้ได้นะครับ ดังนั้นเราในฐานะผู้ใช้งานจึงควรควบคุมหรือตรวจสอบผลลัพธ์ที่ได้ก่อนนำไปใช้จริง เพื่อความถูกต้องและไม่ก่อปัญหาความสับสนให้แก่สังคมนะครับ ครั้งต่อไปจะเป็นคำว่าอะไร มาร่วมไขคำตอบสร้างความเข้าใจ เสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ Keyword เปิดโลกคำศัพท์ รับมือภัยไซเบอร์ จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ รู้เท่าทัน ป้องกันภัย อย่าให้ใครมาหลอกลวงเรา
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม